สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel ค่ะ ที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเรากำลังคิดว่าจะถักเท้าแมวค่ะ ก็เลยวาดภาพนะคะ ร่างภาพไปแล้วก็จะถักนะคะ ให้ได้ตามที่วาดนะคะ ก็ร่างไปก็ตรงกลางนี้นะคะ ก็คิดว่าจะทำเป็นคล้ายๆหัวใจนะคะ แล้วก็ขอบ <laughs> อันนี้เหมือนไข่ดาวเลยนะคะ แล้วก็เออวาดไปก็นึกไปด้วยนะคะว่าจะถักยังไงนะคะ แล้วก็ไปเขียนขั้นตอนนะถักไปด้วยแล้วก็เขียนขั้นตอนด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วออพอนะถักเป็น รูปแมว รูปเท้าแมวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะ ลงนะคะวิดีโอนะคะเต็มๆในวิดีโอหน้านะคะในการถักนะคะ ซึ่งจะลงทั้งช่อง OkPk สิบเจ็ด Channel นะคะ แล้วก็ช่อง ทู ซี Craft Corner นะคะ ที่เป็นการพูดนะหัดพูดภาษาอังกฤษของเรานะคะ โอเค ก็ตอนนี้นะคะก็ขอตัวไปถักต่อก่อนนะคะ ดูจบแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องทั้งสองช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ